สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระชัยชินบัญชรนะคะ หรือว่าพระชัยรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยเป็นแบบฝังเพชรแท้นะคะ แล้วสภาพเนี่ย use very like new มากๆนะคะ สภาพเหมือนใหม่มากนะคะ แล้วก็ฝังเพชรแท้เม็ดตรงกลางเนี่ยเม็ดประมาณ 7 ตังค์นะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เม็ดละประมาณ 4 ตังค์นะคะ ฝั่งละ 5 เม็ดนะคะ ก็รวมกันเป็น 10รวมกันเป็น 4 เม็ดก็คือทั้งใบเนี่ยก็จะมี 7 ตังค์ประมาณ 7 ตังค์1เม็ดแล้วก็ประมาณ 4 ตังค์นะคะ ทั้งหมด 10 เม็ดนั่นเองนะคะ ก็ฝังเพชรแท้สวยๆ แล้วสภาพคือใหม่มากนะคะ ใบนี้ใส่พระชัยชินบัญชรได้ขนาดแบบพอดีเป๊ะเลยนะคะ แล้วรอบข้างนี่ก็จะเป็นงานไข่ปลานะคะ สวยงามมากเวอร์นะคะ แล้วก็ไข่ปลาคือรอบใบเลยนะคะ ทั้งซ้ายขวาล่างนะคะ แล้วก็ปิดสนิทดีทั้งสองข้างนะคะ ชึบ นี่ค่ะ แล้วด้านล่างนะคะ ก็มีงานไข่ปลาด้วยเช่นกันนะคะแล้วบานพับต่างๆยังอยู่ครบนะคะ ก็คือ perfect มากนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ คือที่ อ๋อ นี่ค่ะ แล้วคือปกติเราเห็นตรง เรียกว่าเดือยด้านล่างเนี่ย จะเป็นแค่เดือยธรรมดาใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาก็แกะลายด้วยนะคะ ลายของเดือย คือ detail แน่นจริงทำเป็นลายเดียวกับเกลียวนะคะ ที่ อยู่ข้างๆตรงงานไข่ปลานั่นเอง สวยงามมาก นะคะ แล้วก็ห่วงก็ยังอยู่ในสภาพดีเช่นกันนะคะ เหมือนแบบทำมาเจ้าของสั่งทำมาเก็บนะคะ แล้วใช้แบบเก็บไว้ในเซฟนอนเซฟเหมือนนาฬิกาที่เขาเรียกกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็เป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ แกะลายแบบทั่วไป ด้านหน้าจัดเต็มแล้ว ด้านหลังก็คือแกะลายทั่วไปนะคะ ชึบนี่แต่ก็สวยอะ่ะ คือด้วยความที่ว่าสภาพของใบนี้ยังดีอยู่มากๆ สภาพเหมือนใหม่มากๆนะคะ ก็ทำให้แล้วทองของใบนี้เนี่ยคือเน้นๆเลย ใบนี้เนี่ยหนักเกือบ 20 กรัมนะคะ แล้วก็ฝังเพชรแท้อีกด้วย แล้วเพชรก็สวย อลังการมากเวอร์นะคะ คือเป็นใบเล็กๆ แต่ว่า ความสวยยืนหนึ่งมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาวัดขนาดกันดีกว่านะคะ เพราะว่านอกจากพระชัยชินบัญชรเนี่ยอาจจะใส่พระชัยรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ชื่อเปิดมาบานพับไม่หลวมนะคะ แล้วก็ขนาด แต่คือหน่วงมือมาก <laughs> น้ำหนัก คือใบเล็กแต่น้ำหนักเยอะนะคะ แล้วก็ขนาดนะคะ เดี๋ยวคินวัดที่ฐานก่อนเลย ก็ข้างฐานความกว้างด้านในนะคะ จะกว้างอยู่ที่ 1.8 เซนนะคะ แล้วส่วนสูงนะคะ ด้านในอยู่ที่ 2.8 เซนนั่นเองค่ะ ก็นี่ด้านในแล้วก็ปิด กึบเสียงดัง confirm นะคะ แล้วก็ความกว้างที่ฐานของหน้าจอนะคะ เดี๋ยวคินวัด ชึบความกว้างที่ฐานของหน้าจออยู่ที่ 1.5 เซนนะคะ ส่วนความสูงของหน้าจอนะคะอยู่ที่ 2.2 เซนนั่นเองนะคะ ก็เผื่อท่านไหนมีพระรุ่นอื่นๆที่ใส่ได้นะคะ เป็นใบเล็กๆนะคะ น่ารักนะคะ ใส่พระชัยรุ่นอื่นก็ได้นะคะ แล้วน้ำหนักของใบนี้อย่างที่บอกนะคะ ทองเน้นๆ 19.80 กรัม ก็คือเกือบ 20 กรัมนั่นเองนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง หรือว่าอยากแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ ส่งรูปมาทางไลน์ @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยค่ะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางนะคะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ไม่มีวันหยุดเผื่อท่านไหนอยากแวะมา แบ่งปันทองนะคะ หรือว่าอยากมาลองตลับมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลย ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ก็ เรียกว่า เป็นอีกหนึ่งใบที่สภาพเหมือนใหม่ แล้วก็ประหยัดค่าแรงค่าซิปไปได้เยอะเลยนะคะ ก็เชียร์จนจบคลิปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ